ความหมายคู่เลขศาสตร์ศูนย์สองนะคะ ส่งผลดังนี้ค่ะ เป็นคนมีเสน่ห์อ่อนโยนน่ารักนะคะ ใจอ่อนขี้สงสารขี้เหงาค่ะ เข้าใจจิตใจผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ บางทีก็คิดมาก รับเอาความทุกข์ของผู้อื่นมาเป็นกังวลเสมอค่ะ ขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะ ขาดความมั่นใจในอารมณ์และการตัดสินใจค่ะ หูเบานะคะ เขวง่าย อารมณ์อ่อนไหวง่ายค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็เป็นคนที่ชอบปฏิวัติปฏิรูปค่ะ ชอบการเปลี่ยนแปลง ชอบวิธีการใหม่ๆนะคะ กล้าลองกล้าเสี่ยง มีความทะเยอทะยานค่ะ ชอบไขว่คว้าหาแต่สิ่งที่สูงเกินเอื้อมนะคะ ชอบทำอะไรใหญ่เกินตัวค่ะ เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นสูงเกินจริงนะคะ เป็นเลขที่ต้องอาศัยอยู่ใต้บังคับบัญชา หรือต้องหาเพื่อนร่วมงาน จึงจะทำงานประสบความสำเร็จได้นะคะ ทำงานลำพังคนเดียวนะคะ มักจะไม่ค่อยสำเร็จค่ะ สิ่งที่คิดมักจะทำคนเดียวไม่ค่อยได้นะคะ ระวังในเรื่องของความโลเลลังเลรักง่ายจืดจางง่ายค่ะ ขี้งอนนะคะ ความรักแบบรักซ้อนรักมือที่สามเพศตรงข้ามที่เข้ามาจีบในชีวิตนะคะ มักเป็นคนเจ้าชู้หรือมีคู่แล้วค่ะ หรือเจ้าชะตาเนี่ยก็เป็นคนที่เจ้าชู้เองนะคะ หมายเลขนี้นะคะ เหมาะกับกลุ่มนักกวีค่ะ นักสร้างจินตนาการละครเวทีนะคะ การแสดงที่มีความเป็นแฟนตาซีค่ะ